ตอนนี้คุณพี่น้องเอ๋ยคุณแม่นกน้อยอุไรพรนะฮะมีดราม่ามีหลายเรื่องหลายเล่าให้เว้ากันฟังให้เว้าสู่มุจอฟังพี่น้องครับมี2ประเด็น ประเด็นแรกนั่นก็คือเรื่องของการที่บอกว่าอยู่บ่อยู่คุณแม่นกน้อยอุไรพรประกาศยุบวงเสียงอีสานอันนี้เป็นข่าวมาก่อนหนานั้นแล้วพี่น้องครับผม เป็นข่าวมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะฮะหนุ่มจิระกับบ่ได้เอาข่าวนี่มาเว้าดอกพี่น้องครับผมแต่ว่าบัดที่นี่มื้อนี้อดบ่ได้ที่เสียเรื่องราวนี่มาเว้าสู่มุจอฟังว่า จริงเท็จแค่ใดของการยุบวงเสียงอีสาน ปีหน้าเอ้ยไม่ใช่อีก3ปีก็คือปี70เสียงอีสานที่ถึงยุบเสียงอีสาน เรื่องนี้ออกจากปากคุณแม่นกน้อยอุไรพรพี่น้องครับผมและอีกหนึ่งประเด็นนะฮะอันนี้ล่าสุดเลยเพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆมื้อนี้เลยพี่น้องครับนั่นก็คือเรื่องของการ แตกหักกันแตกข้อกันกับเสี่ยกรผู้จัดการวงผู้บริหารวงเสียงอีสานพี่น้องครับเดี๋ยวว่าไปที่เรื่องให้มุจอได้ฟังกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาเรื่องของ คุณแม่นกน้อยเสียงอีสานงงกับข่าวว่าสิยุบวงก่อนความจริงก็คือว่าจังสี่พี่น้องครับผมแม่นกน้อยย้ำชัดว่าขอหยุดเดินสาย3ปีด้วยปัญหาสุขภาพแต่ไม่ได้ปิดตำนานเสียงอีสานพร้อมดันคนรุ่นใหม่ ฟังให้ดีฟังให้ชัดพี่น้องครับผมคุณแม่นกน้อยอุไรพรไม่ได้ปิดตำนานไม่ได้ พับวงเสียงอีสานไว้แต่โตคุณแม่นกน้อยนี่บอกว่าโตเพิ่นเองในอีก3ปีสิเศร้าเดินสายเด้อคุณแม่นกน้อยว่าจังสันพี่น้องครับและรายละเอียดบอกว่าจังสี่นะครับแม่นกน้อยอุไรพรผู้บริหารและหัวหน้าวงเสียงอีสานออกมายืนยันแล้วว่าจากกระแสข่าวที่เตรียมสิปิดตำนานเสียงอีสานนี่บ่ได้สิยุบวงเสียงอีสานแต่ด้วยปัญหาสุขภาพอีก3ปีข้างหน้าอายุก็สิ70ปีพอดีกสิขอยุติบทบาทในฐานะศิลปินที่สิมาร่วมเดินสายไปกับเสียงอีสานขอย้ำว่าหมอลำเสียงอีสานคือไม่ยุบหมอลำเสียงอีสานคือบ่ได้ยุบแน่นอนเป็นเรื่องราวของการส่งไม่ต่อจากคนรุ่นสู่รุ่นจากรุ่นเก่าสู่รุ่นใหม่ฝากถึงแฟนๆเป็นกำลังใจให้เสียงอีสานแน่เด้อเพิ่นว่าจังสั่นพี่น้องครับผมดังนั้นย้ำชัดเจนฟังให้ชัดเจนว่าปี 2570 คุณแม่นกน้อยสิขออนุญาตหยุดเดินสายโตคุณแม่นกน้อยเองเด้แต่ว่าเสียงอีสานยังมีต่อไปเป็นการส่งไปต่อจากรุ่นสู่รุ่นนั่นเองพี่น้องครับผมบัดที่นี่คือเรื่องราวที่เป็นกระแสมาก่อนหน้านั้นพี่น้องครับแต่ล่าสุดเลยเพิ่งเกิดขึ้นแบบสดๆร้อนๆเลยก็คือว่าการแตกหักแตกข้อกันระหว่าง แม่นกน้อยอุไรพรกับเสี่ยกรเสียงอีสานพี่น้องครับผมนี่ อันนี้กับคุณแม่นกน้อยเป็นคนบอกเองอีกคือเก่าเลยพี่น้องครับผมออกมาจากทางหมอลำเสียงอีสานนกน้อยอุไรพรคุณแม่นกน้อยฝากสั้นๆว่าจังสี่พี่น้องครับผมเพิ่นบอกว่า แม่มีสัญญากับวงเจริญเป็นลายลักษณ์อักษรพร้อมยินดีมีวงหมอลำตั้งใหม่เพิ่มขึ้นยอมรับสิ่งที่กลัวที่สุดก็คือคนกล่าวหาว่าใครมาทำงานด้วยแล้วก็ทะเลาะตลอดแยกทางตลอดแม่นกน้อยไม่อยากให้เกิดภาพนั่นขึ้นพี่น้องครับผมเอาจังสี่ดีกว่าลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์เพิ่นแบบคร่าวๆนะพี่น้องเนาะ มันยาวแห้งแต่ว่าหนุ่มจิระให้ฟังแบบสั้นๆกันแล้วกันนะพี่น้องเนาะนี่
แม่อยากเว้าหลายอย่าง แม่อยากเว้าหลายอย่าง แต่หัวอกของแม่ แม่แง้มได้มา แม่แง้มได้ไหม ไม่เอาทัวร์ลง ไม่มีดราม่า แม่มีสัญญากับ วงเจริญ เป็นลายลักษณ์อักษร ทุกคนที่ไม่รู้จริง อยากเข้ามา แรงกับแม่ อยากเข้ามาแห้งค่ะ ทำไมจึงเกิดมี พี่กรวงเจริญ กับเสียงอีสาน กับนกน้อยอุไรพร แม่มีที่มา แม่คือศิลปินที่มีสัญญา กับวงเจริญ มีค่าตัว 10,000 บาท ในสัญญาโดยท่านเป็นผู้บริหาร ค่าตัวนกน้อยอุไรพร 10,000 บาทค่ะลูก ยังไม่จบเทอม วันที่1 มิถุนาเราจะปิดสาย แต่ท่านไม่บริหารท่านบอกว่า ท่านไปบ่ไหว มันยังไม่จบเทอม 8 เมษา แม่ได้รับช่วงจากท่าน ได้รับ รอยต่อว่า ผมไม่บริหาร ฉะนั้นมันจะมีลึกกว่านี้ กับสัญญา แม่มีสัญญา มีเอกสาร อันนี้แม่ไม่ได้ทำร้ายใคร แต่แม่เว้า อันนี้เว้าบางๆเพื่อลูกๆ เพื่อลูกๆสิได้ฮู้ว่า คนที่บอกว่า เว้าความจริงไปเลยให้ชาวโลกรู้เว้าความจริงไปเลยให้ชาวโลกรู้ เอาซ้ำนี่ก่อน เอาซ้ำนี่ก่อน โดยนกน้อยอุไรพรเจ้าของของตำนาน มีค่าตัว 10,000 บาท ดูแลตัวเองค่ารถมัน ค่าที่พัก1 วัน 1,000 กิโลค่ะที่รัก1 วัน 1,000 กิโลว่า ซ้ำนี่ อย่าออกมา กว่านี้ ริ้ว ล้อ ขอให้จบสวย รักษา ความรู้สึกดีๆไว้ ดีกว่า
ครับพี่น้องครับผม นี่คือ การไล่สดในครั้งนี้ประมาณเกือบเคิงชั่วโมงพี่น้องครับผมที่แจ้งรายละเอียดเนาะพี่น้องเนาะให้มุจอในเมืองบางช่วงบางตอนว่าสุดท้ายแล้วแม่นกน้อยอุไรพรกับทางเสี่ยกรวงเจริญนี่ไปต่อกันแบบใดเป็นกำลังใจให้ทั้งผู้บริหารและทั้งโตศิลปินกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะให้เพิ่นได้แบบว่า ยังล่ะสร้างความสุขให้กับมิตรหมอแคนแฟนหมอรำโดยเฉพาะคนที่รักเสียงอีสานคนที่รักตำนานเสียงอีสานสาวกนกปีกเหล็กนกปีกเหล็กสุขุสุคนใครที่เป็นสาวกนกปีกเหล็กก็ส่งกำลังใจให้คุณแม่นกน้อยแล้วก็ทีมผู้บริหารกันแล้วกันพี่น้องครับผมว่าสิเป็นในรูปแบบใดรายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวเพิ่นก็สิมาอัปเดตกันเรื่อยๆพี่น้องครับแต่ว่านี่คือทั้งหมดทั้งมวลของเรื่องราวแม่นกน้อยอุไรพรเอามาเว้าสู่มุเจ้าฟังในมือนี้กันแล้วกันนะฮะในรายการท็อปไลน์สายเป๋กับหนุ่มจิระนั่นเองนะครับผม